แม่อันแม่ฮักหลานเขย แม่ได้ได้มัก ได้มักแล้วแม่เบิ่งแต่มือตำอิด แม่เบิ่งแต่มือตำอิดเบิ่งไอ้นี่ คือมักไอ้นี่แต่ว่า คือถือใจแต่ว่า มันคือเป็นแต่หัวจักความเป็นแต่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไรแต่ว่า แม่ได้วางสิ แม่ได้วางสินะจับให้ได้เลยแอนไม่วาง น้องแอนก็บ่ทันปากดอกมันโดนมาเพิ่นก็สิคอยต่อคอยต่อยกันมันก็สิมักกันเนาะ แม่แม่ว่ามันคือพ่อใหญ่รุ่นแม่
อืม
มันคือพ่อใหญ่ไอ้บอยคือพ่อใหญ่ แม่ได้ว่ามันปิดแต่หู เนาะ อันอีหลีดิ มันไปออกใส่
ถูกใจอะ
เสียใจแล้วแม่ แม่แม่บ่เบิ่งผู้ใดนี่แม่เบิ่งแต่บ่อยกับแอน เอาอันอื่นมานี่แม่บ่เบิ่งเด้เอานี้กูบ่เบิ่ง เฮ้ยสิแม่นพูดเนาะแม่ เพราะว่าแม่ดิ แม่หักเนาะที่แต่กันแม่หัก แม่สั่งแม่สั่งหลายหลาย
คันฮักเด้
มันหักหักหลาย หักคือลูกคือเต้า จะความเพิ่นนี่ นั่นวะ
ยายแต่ว่ายายอันแข็งแรงขึ้นเดะเพราะว่าตอนที่ว่ามาที่แรก
สีสันก็ดี
ที่ว่าเพิ่นจีบกันใหม่ๆยายยังแบบว่าเป็นส้มๆเป็น
โอ้ยแม่ไข่เลยเนาะแม่เป็นหมดสุแนวแม่ แม่ดันไปซื้อดินั่นที่น้องแอนแต่งงานแม่แม่ไปซื้อดินั่น แม่ดันนี่นั่น
มี แบบเห็นนั่นนี่ก็สอแต่งงานมีความสุขทางใจมันก็ซื่นขึ้นเป็นยาวิเศษ
เดี๋ยวนี้แม่ดีใจหลายหลาย ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน หลานกูคือได้ผัว กูมักน้ำเถอะเนาะแม่วางทีดิ อืมโอ้กูคือดีใจแต่แม่ได้ดีใจน้ำหลานเดียวนี่แม่มีความสุขน้ำหลานเดียวนี่ อืม
มื้อหยังฮึอันที่เราไปอั่นสรงน้ำนี่เนาะสงกรานต์ยายก็ยังแบบ ยัง
ใช่
บ่มีแห้ง
เออบ่มีแรงเดะพี่วิทย์
อืมบ่มีแห้ง
เดี๋ยวนี้ยาวิเศษได้ยาวิเศษลูก
ได้หลานเขยเซาปวดป่วยคุมื้อ
ได้ยาวิเศษเอามากันนี่คือยังหน่อยแต่เอามากินนี่เรียบยัง
เป็นความสุขทางใจ
เขาก็ กำลังใจแล้วมีกำลังใจแล้ว แห้งแล้ว เป็นได้ก็ไปตื่นแต่เย็น
บ่ตื่นดอกบ่ได้นอน